สบายดี
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้ ตอนนี้เนาะเฮากำลังสิเดินทางออกไปเบิ่งทางนายช่างเพิ่นเจาะน้ำบาดาลให้กับนางยัด เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ ไปถ่ายละหน่อยนึงท่านผู้ชม แต่ว่านายช่างเพิ่นหันบ่เจาะเนาะมื้อเช้าน่ะ เพิ่นมีแต่เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาลงแล้วก็กะเกียมตั้งปะไว้แล้วเพิ่นว่าไปกินข้าวก่อนว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะเฮาก็เลยบ่ทันได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งนะว่าเพิ่นเจาะนี่เจาะกันจังได๋ ส่วนตัวของข้าพเจ้าเองคือบ่เคยเห็น ช่างเพิ่นเจาะน้ำบาดาลจักเทื่อเนาะ เห็นแล้ว
บ่เคยเห็น
<laughs> นางเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดก็เฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันอยู่พุ้นเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ทางบ่าวดำเนาะ รอคอยมานานแสนนานเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาพยายามหานายช่าง โดนแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ว่างจักเทื่อ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่เพิ่นว่าง แล้วเพิ่นก็เกียมสิมาเจาะให้เฮา และข้าพเจ้าก็เชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ท่านผู้ชมทุกๆท่านรอคอยเช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันอยู่พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่เฮือนของนางยัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็อันอยู่ทางหลังพุ้นก็คือเครื่องจักรเนาะพี่น้อง มันเกิดหยังขึ้น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยัง ตอนนี้เฮาคือบ่เห็นทางนายช่างเพิ่นเจาะน้ำอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เนาะ นายช่างเพิ่นเมี้ยนเครื่องเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง คือตามแผนของเฮาคือมื้อนี้จะต้องได้เจาะเนาะพี่น้อง แต่ว่านี่ ทางนายช่างเพิ่น เมี้ยนมัดไม้จุนี่ บ่แม่นไม้เนาะ เหล็กเนาะพี่น้อง เหล็กที่เพิ่นใส่ไว้เจาะน้ำบาดาลนะ เป็นที่เรียบร้อย เมี้ยนไว้อย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สายสลิงนี่จองไว้กัน บ่ให้คนมาเอามานั่นเนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาบ่ได้เจาะเนาะพี่น้อง ผิดคาด ตามที่เฮาคิดไว้ก็คือตอนแลงมื้อนี้น่าจะได้เจาะ หลังจากที่ว่ามื้อเช้านี่ เอามาลงแล้ว ความจริงก็ว่าสิได้เจาะตั้งแต่มื้อเช้าเนาะ มื้อเช้านี่ก็ นายช่างเพิ่นก็เอาเครื่องมาลง ลงเรียบร้อยแล้ว เฮาก็คิดว่าเพิ่นสิเจาะ แต่ปรากฏว่าเพิ่นบ่เจาะ แล้วก็คิดว่าตอนแลงเพิ่นสิมาเจาะ ตอนแลง ก็ยังบ่ทันได้เจาะอีกเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องด้วยเหตุที่ว่า นี่เนาะ เฮือนของนางยัดพี่น้อง นี่เนาะ ตัวนี้คือเฮือนของนางยัดพี่น้อง เนาะ บริเวณของเฮือนนางยัดก็คือเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เนาะ อ้อมฮอบไปด้วยป่า แล้วก็มีเฮือนของประชาชนอยู่หน้อยหนึ่งเนาะ สองสามหลังอ้อมฮอบ ก็คือข้าพเจ้าเคยแจ้งกับท่านผู้ชมไปเนาะว่า เขตนี้นะ เขาเจ้าจะบ่มีน้ำใช้พี่น้องเนาะ เขาเจ้าจะบ่มีน้ำใช้ เขาเจ้าสิได้ใช้น้ำก็คือต้องได้ไปขนเอาไกลๆ เนาะ พุ้นแหละ ไปตามทางพุ้นนะพี่น้องเนาะ ไปตามพุ้นแล้วก็น้ำอยู่ก้าพุ้นพุ้นแหละเนาะ แล้วในการที่ว่าจะเจาะน้ำบาดาลพี่น้อง มันต้องได้ใช้น้ำเป็นโตหล่อเลี้ยง ในการดึงขี้ตมขี้โคลนขึ้นมาเนาะ แต่ว่าสถานที่ที่เฮามาเจาะ มันค่อนข้างจะห่างไกลน้ำเนาะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่สามารถเจาะได้อย่างแบบง่ายดายตามแผนที่เฮาคิดไว้เนาะ ก็เลยต้องได้เลื่อนไปอีกพี่น้อง นายช่างเพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเกียมอุปกรณ์ทุกอย่างมาหมดเนาะ เป็นถังน้ำถังแม่นหยังเกียมมาเนาะ กะสำหรับมื้อนี้ก็คือเฮายังบ่ทันได้เจาะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการเจาะน้ำบาดาลให้กับทางครอบครัวของนางยัดและชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ว่าอยู่ในละแวกนี้เนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชม ก็ข้าพเจ้าคิดว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่ท่านผู้ชมทุกๆ คนรอคอยเนาะ หลังจากที่ว่าข้าพเจ้าขอฮีบโฮมทุนมาระยะหนึ่งแล้ว กะโดนเติบแล้วแหละพี่น้อง พี่น้องหลายคนกะรอท่าใจจดใจจ่ออยู่ว่ายามใดเฮาสิลงมือเจาะน้ำบาดาลให้กับทางนางยัดเนาะ กะมื้อนี้วันที่ 5 เป็นมื้อที่เฮาคิดว่าจะมาเจาะน้ำให้กับทางนางยัด แต่ปรากฏว่าบ่ได้เจาะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีน้ำที่จะมาหล่อเลี้ยงเครื่องจักรของเพิ่นนี่ ในการดึงขี้ตมขี้โคลนจากในพื้นดินหั้นขึ้นมาเนาะ แล้วก็ชาวบ้านเขตนี้ก็บ่มีครอบครัวใดที่ว่าเพิ่นมีน้ำพอที่จะหล่อเลี้ยงตัวนี้ได้ ก็เลยว่าได้โจะไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้เข้าใจนำกัน ก็ให้พี่น้องทุกคนรอชมรอติดตามนำกันต่อไปเนาะว่า มื้อใดเฮาจึงสิได้ลงมือเจาะน้ำตัวนี้ เพราะว่ามันก็นับตั้งแต่ที่ว่าขอรวบรวมทุนมานี่ มันก็ผ่านไปหลายแล้วเนาะ ก็ข้าพเจ้าเองเนาะ ผู้ที่ว่าเป็นสะพานบุญ ผู้ที่ว่าเป็นตางหน้า ในการที่ว่าสิเจาะน้ำบ่อนี่นะ กะฮ้อนใจเนาะพี่น้อง อยากให้มันแล้ว อยากให้มันสำเร็จภารกิจตัวนี้ไปไวๆ เนาะ ก็เลยว่า อยากให้เพิ่นเร่งให้มันเต็มที่ แต่ว่ามันก็เกิดปัญหาแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเข้าใจนำกันเนาะ ก็เป็นแนวใดก็รอชมรอติดตามนำกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบขอลากันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ว่าเฮาสิได้ลงมือเจาะตัวจริงหั้นมื้อใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ